สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะพี่ยาย่าเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำระบบ TSW กับครูสิตานะคะซึ่งเป็นระบบแพลตฟอร์มที่เป็นระบบออนไลน์ที่ดีมากกับทุกคนค่ะนะคะ วันนี้พี่ยาย่าไม่ได้มาขายของ <laughs> มาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ทางลัดนะคะ ทางลัดที่จะทำให้เรามีโชคดีนะคะ ทุกคนคะใครอยากมีเงินเยอะๆอยากรวยนะคะ อยากมีเงินส่งให้ทางบ้านเยอะๆอยากให้พ่อแม่สุขสบายนะคะ อยากมีเงินเก็บนะคะ อยากโน่นอยากนี่แต่คุณนะคะไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยนความคิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากเจอทางลัดอยากรู้ว่าเฮ้ยวิธีที่จะสร้างโชคดีต้องทำแบบไหนนะคะ ฟังพี่ยาย่ากับทุกคนคะวันนี้พี่ยาย่ามีสามเคล็ดลับมาบอกนะคะ ให้เราเป็นทางลัดง่ายๆนะคะใครทำคนนั้นก็ได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดกับบ่ได้เด้พี่น้องนะคะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้แม้ ลองฟังดูค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะสามเคล็ดลับก็คือเคล็ดลับที่หนึ่ง ทางลัดที่จะทำให้เราโชคดี ไม่ว่าจะอยู่บนโลกออนไลน์ อยู่ออฟไลน์โลกออนไลน์ทุก ทุก <laughs> ทุกโลกกับพี่น้อง โชคดีเมื่อถ้าเฮ็ดตาม สวัสดีค่ะ คุณปะพาดาสวัสดีค่ะโอ้โหมหาเศรษฐีระดับโลกเลยนะเนี่ยนะคะเราสามารถสร้างความโชคดีด้วยวิธีแรกเลยค่ะทุกคนค่ะ ทางลัดทางรอด ใครทำคนนั้นก็ได้ ใครเชื่อคนนั้นก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ได้แหมเออนะคะเฮ็ดเท่านั้นลงมือเฮ็ดถึงสิได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่แชร์ขอให้รวยๆค่ะนะคะ เทคนิคที่หนึ่งเลยกับพี่น้อง ยินดีกับคนอื่น ยินดีกับคนอื่นให้เป็นนะคะ บางคนไม่เคยยินดีกับใครเลย คนไหนเขาได้อะไรดีๆในชีวิตไม่เคยเฉลิมฉลองยินดี มีแต่อิจฉาเขานะคะย่านเขาได้ดี ย่านเขาได้ลื่นกับพี่น้องทางทางบ้านเขาทางภาคอีสานแต่ว่าย่านผู้อื่นได้ลื่น ถ้าเฮาย่านผู้อื่นได้ลื่นเฮาสิบ่ได้โชคดีกับพี่น้อง ถ้าเฮาย่านเขาได้ลื่นเฮาสิบ่ได้โชคดี ถ้าเฮาเห็นเขาได้ดีเฮาเฉลิมฉลองยินดีเฮาสิโชคดีนำเขาค่ะพี่น้องนะคะความโชคดีมันสร้างได้ค่ะ ยินดีกับคนอื่นให้เป็น เมื่อไหร่ที่เราอวยพรให้คนอื่นจากหัวใจของเรา เราก็จะได้โชคดี นี่คือทางลัดนะคะทางลัดของจักรวาลทางลัดของกฎระดับโลกกฎแรงดึงดูดนะคะหรือกฎวิทยาศาสตร์ พูดแบบเดียวกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือรอนดาเบิร์นนะคะหนังสือ The Secret ภาพยนตร์ The Secret แม้แต่ทางช่องสามที่เอามาพูดในเรื่องของสมองก็เหมือนกันค่ะ ยืนหยัดในด้านดีทั้งนั้นนะคะเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นเป็น คุณก็จะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่างถ้าในโลกออนไลน์ เราไปเจอคนที่เขาขายดีโอ้โหขายดีมาก ยินดีด้วยค่ะเอาแบบนี้เลยไดโวเราไปไดโวเรายินดีโอ้โหเอาแบบนี้ ฉันเอาแบบนี้มันเป็นการสั่งจักรวาลทางลัดนะคะ ทางลัดเราก็ต้องการแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราเห็นเขาขายดีเราหูเราเบะปากมองบนหืม ขายดีครับเนาะเราก็ไม่ได้ค่ะนั่นคือเราผลักความโชคดีออกไปจากชีวิตของเรานะคะแต่ถ้าเรายินดีโอ้โหยินดีจังเลยนะหรือใครที่เขาขายอยู่นะขายของออนไลน์เราก็อวยพรเขาขอให้ขายดีๆนะคะขอให้วันนี้ขายดีขอให้วันนี้คุณรวยๆปังๆนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีลูกค้าเยอะๆนะนะคุณก็อวยพรตัวเองด้วยเพราะคนแรกที่อวยพรออกไปคือปากของคุณและสองหูคุณได้ยินนะคะคุณเป็นคนแรกที่ได้ยินคุณเป็นคนแรกที่คุณพูดคุณก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นคือการเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นแม้แต่ของเราด้วยนะคะเราได้อย่างเงี้ย วันนี้พี่ยาย่าได้เงิน สองพัน บาทจากบริษัทพี่ยาย่าไม่คิดว่ามันน้อยพี่ยาย่ายินดีดีใจตื่นเต้นเหมือนกับได้มา สองแสน สองล้านค่ะพี่น้องเออยินดีนะคะพี่ยาย่าได้เงินจากธุรกิจของพี่ยาย่าได้เยอะนะคะแต่พี่ยาย่ายินดีทั้งเงินก้อนเล็กและเงินก้อนใหญ่เงินไม่ว่าจะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็คือเงินที่เข้ามาในบัญชีของเราเราตื่นเต้นยินดีเฉลิมฉลองเราก็จะดึงดูดเงินเยอะๆเข้ามาจำนวนมหาศาลนั่นคือการที่เราเฉลิมฉลองยินดีแม้แต่ของเราเองและของคนอื่นเราก็จะยินดีกับคนอื่น หรือแม้แต่เราทำธุรกิจอยู่นะคะเราทำธุรกิจอยู่นะคะมีลูกค้านะคะ inbox เข้ามาใน inbox ของเรานะคะเขา inbox เข้ามาถามราคาว่าอันนี้ กระป๋องเท่าไหร่อันนี้ขวดเท่าไหร่อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่นะคะและเขาไม่มีเงินซื้อเขาก็ออกไปจาก inbox เราเราก็อวยพรค่ะเราไม่ว่าเขาไม่มีเงินโน่นนี่นั่นเราจะไม่ว่าเราอวยพรสาธุขอให้น้องที่เขามาถามราคาใน inbox ของเราขอให้เขามีเงินมากมายขอให้เขาอยากหยิบจับอะไรก็ขอให้เขาสามารถซื้อได้ง่ายๆสบายๆขอให้เขามีเงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาแทนที่เราจะแช่งเขาอุ้ยเขามา inbox กูเราก็บ่ซื้อเนาะเราจะไม่พูดแบบนั้นเราจะพูดใหม่ทำใหม่อวยพรขอให้น้องเขาโชคดีและขอให้น้องเขามีเงินเข้ามาเยอะๆเขาอยากซื้ออยากกินอะไรขอให้เขามีเงินซื้อมีเงินกินง่ายๆสบายๆอ่ะเราอวยพรไปแบบนี้เราไม่หวังว่าเขาจะเข้ามาซื้อกับเราถึงเขามีเงินเยอะๆเขาไม่มาซื้อกับเราเราก็ไม่เดือดร้อนเราก็ยินดีเราก็มีความสุขถึงเขาไม่มาซื้อไม่มาอุดหนุนเราเราก็มีความสุขที่เราได้อวยพรเห็นไหมคะแต่ถ้ามีลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเรานะคะซื้อสินค้ากับเราเราก็อวยพรเขาขอให้เขามั่งมีสีสุขขอให้เขาร่ำรวยถึงแม้ว่าเขาไม่กลับมาซื้ออีกเราก็ยินดีอวยพรให้เขากลับไปขอให้เขาได้รับเงินร้อยเท่าพันเท่าที่เขาโอนมาให้เรานะนี่ก็เป็นการสั่งเป็นการเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นถึงแม้จะเป็นกับคนอื่นหรือตัวเราเองเราก็จะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตของเรานั่นคือการสร้างทางลัดการสร้างความโชคดีทางลัดนะอีกทางหนึ่งคือร่วมยินดีเฉลิมฉลองกับคนอื่นให้เป็นและกับตัวเราด้วยค่ะเฉลิมฉลองทุกหนึ่งชั่วโมงยิ่งดีนะคะยิ่งดีใหญ่ ยังไม่มียอดเข้า เอ้ากระโดดโลดเต้นเฉลิมฉลองอุ้ยนะคะของขวัญชิ้นใหญ่กำลังมาพ่อจักรวาลกำลังจะส่งของขวัญชิ้นใหญ่มาเราไม่รู้ว่าเราเฉลิมฉลองอะไรแต่เราเฉลิมฉลองยินดีตื่นเต้นส่งขึ้นตื่นเต้นยินดีเฉลิมฉลองออกไปอุ้ยจักรวาลได้ยินโอ้โหคนนี้ชอบฉลองว่ะเดี๋ยวส่งสิ่งดีๆเข้ามาส่งลูกค้าเข้ามาส่งเงินส่งทองเข้ามาให้เราเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะส่งอะไรมาให้เราแต่เรายินดีไว้ก่อนนั่นก็เป็นการเฉลิมฉลองยินดีเป็นการสร้างทางลัดอีกทางหนึ่งค่ะทุกคนค่ะและข้อสองค่ะข้อสองรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เรามี ยินดีกับสิ่งที่เรามีเอายินดีกับสิ่งที่เรามีเป็นจังไดพี่ยายาเอาอยู่บ้านเรามีอะไรบ้างล่ะเออเรามีบ้านอยู่ก็ยินดีถึงแม้เราเช่าห้องอยู่เราก็ยินดียินดีที่เรามีห้องได้นอนหลับสบายห้องนี้แหละจะส่งเราไปมีบ้านเดี่ยวของตัวเองไปมีบ้านของตัวเองเอาเราเฉลิมฉลองแบบนี้เรายินดีแบบนี้นะคะเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็ยินดียินดีในสิ่งที่เรามีอ่ะอุ้ยมีลูกน่ารักก็ยินดีมีสามีน่ารักก็ยินดีมีข้าวปลาอาหารกินก็ยินดีนะคะโชคดีจังที่เรามีบ้านอยู่โชคดีจังที่เรามีข้าวปลาอาหารกินโชคดีจังที่เรายังมีเงินซื้อข้าวซื้อเสื้อผ้าสวยๆซื้อสิ่งดีงามให้กับตัวเองอ่ะเราโชคดีขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เรามีในบัญชีเงินฝากของเราเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกสำนึกรู้คุณเงินที่เรามีในบัญชีมันก็จะเพิ่มพูนทวีคูณพี่ยาย่าขอบคุณเงินในบัญชีฝากของพี่ยาย่าทุกบัญชีไม่ว่าจะบัญชีเงินฝากในธนาคารที่อยู่เมืองไทยนะและก็ธนาคารที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะมันเพิ่มพูนจริงๆค่ะเพิ่มพูนตลอดเพิ่มทุกวันทุกวันค่ะทุกคนค่ะเพราะเราขอบคุณทุกวันจะเพิ่มน้อยเพิ่มมากมันก็เป็นเงินที่เข้ามาในบัญชีของเราเราก็ขอบคุณการขอบคุณสำนึกรู้คุณน้ำตาไหลขนลุกขนพองมันจะนำพาความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของเราค่ะขอบคุณบ้านของเราที่เขามีที่ให้เรานอนเขาดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของเราเขาดึงดูดโชคลาภเขาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราน่ะเราขอบคุณบ้าน ขอบคุณบ้านที่เราอยู่บ้านของเราจะสนับสนุนเราให้มีบ้านอีกหลายๆหลังเข้ามานะเห็นไหมเราสร้างความโชคดีเราสั่งออกไปเราก็จะได้รับนั่นเป็นการสั่งเป็นการสร้างทางเดินให้กับจิตใต้สำนึกของเราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะเมื่อเราขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของเราขอบคุณสินค้าของเราขอบคุณลูกขอบคุณสามีขอบคุณบ้านขอบคุณที่นอนขอบคุณจนหัวใจเราเหลือเฟือเมื่อไหร่ที่หัวใจเราเหลือเฟือนะคะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะแต่ทางกลับกันถ้าหัวใจของเราขาดแคลนมันจะไม่สามารถดึงดูดโชคดีได้กับพี่น้องเราต้องสร้างหัวใจของเราให้มันเหลือเฟือเพื่อสร้างความโชคดีเข้ามาในชีวิตของเรานั่นคือทางลัดข้อสองค่ะคุณต้องสร้างความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยการรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ้านรู้สึกโชคดีรู้สึกดีรู้สึกอิ่มเต็มอ่ะเรามีเหลือเฟือเรามีเยอะแยะนะคะถ้าคุณนึกไม่ออกก็ขอบคุณอากาศที่หายใจอ่ะยังมีหายใจได้ทั่วโลกเห็นไหมความโชคดีมันก็มีเหลือเฟือค่ะทุกคนคะอยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นอยู่ที่ว่าใครจะทำเป็นใครจะฝึกจิตใต้สำนึกของเราฝึกตัวเองสร้างความโชคดีให้มียิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณฝึกจน จิตใต้สำนึกของคุณชำนาญฝึกจนหัวใจของคุณมันแกร่งมันชำนาญในด้านด้านดึงดูดความดีๆอ่ะดึงดูดโชคดีคุณก็จะดึงดูดโชคดีเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะข้อสุดท้ายเลยค่ะคุณต้องรู้สึกขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศลมนะคะขอบคุณอากาศที่ทำให้เราหายใจมีชีวิตอยู่ขอบคุณลมที่สนับสนุนเราให้มีสิ่งดีๆเข้ามาขอบคุณฝนที่อวยพรให้เรามีโชคดีตลอดเวลาเออเราขอบคุณหมดเลยขอบคุณต้นไม้นะที่อยู่หลังบ้านของเราที่ทำให้มีออกซิเจนมีอากาศดีๆหายใจและเป็นที่อยู่ของนกนะคะของนกที่เขามาสร้างรังทำรังอยู่เห็นไหมคะเราสามารถขอบคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกสรรพสิ่งสนับสนุนเราทุกสรรพสิ่งสนับสนุนอวยพรเราถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นทุกสรรพสิ่งบางสิ่งเรามองเห็นอย่างสินค้าเราเขาก็สนับสนุนเราเขาก็สร้างความโชคดีให้กับเราเขาออกไปสร้างความโชคดีให้กับคนอื่นให้คนเขามีชีวิตดีขึ้นให้สุขภาพดีให้ทุกคนแข็งแรงให้ทุกคนหุ่นดีให้ทุกคนสวยเห็นไหมคะว่าทุกสิ่งนะคะเราสามารถขอบคุณได้นะคะดอกไม้สวยๆก็ทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มเต็มมีความรู้สึกอุ้ยรู้สึกโชคดีอะเราเห็นดอกไม้ดอกทิวลิปดอกคาร์เนชั่นสวยๆเราก็รู้สึกมีความสุขความสุขมันเกิดขึ้นในหัวใจของเราเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นความสุขมันอยู่รอบตัวเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานะคะที่เราเชื่อที่เรานับถือนะคะ สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเรามองไม่เห็นหรือว่ามองเห็นล้วนมีพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างมีพลังงานเมื่อไหร่ที่เราส่งคลื่นขอบคุณออกไปเขาจะรู้สึกสัมผัสได้เขาจะรู้สึกรับรู้ได้เขาจะส่งความโชคดีให้กับเรานะคะเขาจะส่งความโชคดีให้กับเรานะเขาจะนำเราชีวิตของเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรามีความสุขนะคะและรู้สึกว่าเขาช่วยเหลือเราตลอดเวลาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันไม่รู้ล่ะฉันรู้ว่าทุกสรรพสิ่งสนับสนุนฉันฉันรู้ว่าทุกสรรพสิ่งจะนำฉันไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ช่างฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีฉันรู้สึกว่าทุกสรรพสิ่งสนับสนุนเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนะคะเรามองไม่เห็นท่านท่านก็สนับสนุนเราอยู่นะคะเพราะเราคู่ควรเราคู่ควรเพราะเราเป็นลูกกตัญญูเราเป็นแม่ที่ดีเราเป็นลูกค้าที่ดีเราเป็นลูกศิษย์ที่ดีเราเป็นคนดีเราคู่ควรกับทุกสิ่งเราเป็นคนซื่อสัตย์เราสั่งตัวเองแบบนี้ความโชคดีจะวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาให้เรานึกถึงอะนึกอะไรคิดอะไรไม่ออกนึกขอบคุณตัวเองขอบคุณนะที่เรามาถึงจุดนี้ขอบคุณนะที่เรามาเจอกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้น อย่างน้อยเรามีความสุขขึ้น และเราได้เจอกัลยาณมิตรที่มีแต่คนดีๆล้อมรอบเรา เป็นคนทำมาหากิน เป็นคนจิตใจดีคิดดีเห็นไหมคะว่าการที่เราสร้างโชคดีมันสร้างได้ง่ายๆ จากสามเทคนิคนี้เราจะสร้างความโชคดีให้มีตลอด ถ้าเรารู้สึกถึงความโชคดีมันลายล้อมตัวเรา เห็นอะไรก็รู้สึกโชคดีจังเลย โชคดีจังเลยที่ได้เห็นวิวสวยๆวันนี้ โชคดีจังเลยที่แสงแดดออก โชคดีจังเลยอากาศดีดีวันนี้ โชคดีจังเลยมีลูกที่น่ารัก โชคดีจังเลยมีอาหารกิน โชคดีจังเลย มีลูกค้าดีๆ โชคดีจังเลย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา โชคดีจังเลย เงินเข้าตลอดเวลา ให้เรารู้สึกนะคะ รู้สึกถึงแม้ได้รับแล้วก็รู้สึกได้รับเพิ่ม ความโชคดีมันก็จะเพิ่มทวีคูณ จากความโชคดีเล็กๆน้อยๆที่เรามองเห็น มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะทุกคนคะลองเอาไปทำดูนะคะ วันนี้นะคะคุณรู้สึกถึงความโชคดีในตัวคุณหรือยังนะคะ ถ้าคุณรู้สึกคุณก็จะได้รับมันสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง